องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลสมาน บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว
ทานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ
ราคีบ่พัน พั
ในพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ
ว สุว คน ทกำจร
รวมคุณ เรียกว่าคุณพระรัตนตรัย
องค์
น้อมจิตระลึกถึง
ประกอบ
ด้วยเสียงก้าว
ด้วย
อันเป็นที่พึ่งอันประเสริฐสุดสูงสุด ในโลกในจักรวาลแห่งดวงจิตนี้ และท่านทั้งหลาย ธรรมะสั้นๆอยากจะ พูดให้ทุกคนรู้กัน เกี่ยวกับการ ใช้ภาษาธรรม เรียก ในสมุฏฐานแห่งธรรม ให้ถูกต้อง ตามภาวะความเหมาะสม บางคนก็ใช้ภาษาจนเพลิน เดินจนเพลิน เล่นจนเพลินจนลืมไปว่า ความเหมาะสม แห่งการวางตน หรือการใช้วาจา ก็ไม่เหมาะสมกับภาวะฐานะของบุคคลที่ อยู่ใน ภูมิ นั้นๆอันเป็นธรรม อันสมควรธรรมที่สมควรไม่สมควร เราก็จะได้รู้ ก็ไม่ยืดเยื้อยืดยาวเกินไปในการพูด การแจ้งชี้แจงแสดง เหตุผลตามฐานะ อันสมควร เรามาแยกส่วนแยกแยะฐานะ สิ่งใดอันเรียกว่าพระพุทธเจ้าสิ่งใดอันเรียกว่าสิทธัตถราชกุมาร สิทธัตถราชกุมารก็เรียกได้หลายอย่าง พระมหาบุรุษ หรือพระมหาโพธิสัตว์ หรือเรียก ตามชื่อสมมติบัญญัติที่ได้แต่งตั้งขึ้นว่าสิทธัตถะ สิทธัตถราชกุมารผู้ที่มีความสำเร็จทุกประการที่ ได้ปฏิบัติได้กระทำได้ปรารถนา สิทธัตถราชกุมารมาด้วยบารมีธรรมอันสะสมไว้ดีแล้วหลายกับหลายอสงไขย สิทธัตถราชกุมารย้อนอดีตแห่งภพภูมิภพชาติก็มาจากคนธรรมดาก่อนเหมือนกัน สะสมมีคุณธรรมอันประเสริฐมีคุณธรรมอันสูงส่ง สะสมมาเรื่อยๆอบรมบ่มนิสัยมาเรื่อยๆสะสมบารมีมาเรื่อยๆบารมีอันเป็นภูมิธรรมที่ คนธรรมดาทั่วๆไปไม่คิดจะทำคนธรรมดาทั่วๆไปไม่เคยทำ คนธรร
ส่วนชอบ
มดากล้าทำ เรียกว่าสิทธัตถราชกุมารโพธิสัตว์มหาบุรุษ ท่านเป็นผู้สะสม ดวงธรรมหรือสร้างหรือปฏิบัติมานานแสนนาน ที่ถูกเรียกว่า อสงไขยบ้างเรียกว่ากัปบ้าง หลายกัปหลายอสงไขย จนนับ จนบารมีธรรมแก่กล้า กล้าที่จะตัด กล้าที่จะวาง กล้าที่จะ ท้าทายกิเลสตัณหาราคะพยามาร
โลกอุดรพิ
กล้าที่จะ ท้าทายพยามาร พยามารในที่นี้ชาวพุทธเราก็ต้องเข้าใจไปอีกทั้งสองฝ่ายไม่เอาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จนเกินไปเราต้องพูดทั้งสองฝ่ายให้คนฟังได้เข้าใจ
อีกธรรมต้น
มารในที่นี้ก็ มารภายนอกก็คืออาจจะหมายถึงบุคคลหรือตัวตน
ขนานคาน
ลักษณะรูปร่างหน้าตา ที่ มีคติธรรมไม่ตรง กับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง มารภายนอกอาจจะหมายถึงตัวเราเป็นมารกับเพื่อนหรือเพื่อนอาจจะเป็นมารกับตัวเรา หรือคนที่เคยร่วมงานกันอาจจะเป็นมารต่อกันก็ได้ที่ทำให้เพื่อนเป็นมารต่อกันก็เพราะกิเลสในใจนั่นแหละทำให้เป็น ดูที่ไม่โกรธกันรักกันมาดีอยู่พอโกรธกันมาแล้ว ก็จะเรียกว่าเพื่อนต่อเพื่อนเป็นมารต่อกัน พี่น้องเป็นมารต่อกันเพราะกิเลสตัณหาราคะอุปทานมันทำให้เป็นมารต่อกัน เป็นเทวดาอยู่ดีๆกลายเป็นมารเฉยหรือก็มี มารในความหมายของธรรมคือกิเลสตัณหาราคะอุปทานที่ไปปะทะกัน ต่อสู้กัน หลายอย่างมีความลังเลสงสัยไม่ศรัทธากันว่ากัน อิจฉาริษยาต่อกันนั่นคือมารภายในเกี่ยวกับความหมายแห่งธรรม มารภายนอกคือบุคคล บุคคลที่เคยใช้ชีวิตร่วมกันแล้วอยู่ๆอาจจะมีกิเลสบางอย่างมายุแย่ ยุแยงตะแคงรั่ว ให้ทะเลาะกัน แล้วก็เรียกว่าแล้วก็มากลั่นแกล้งมาอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทกันแล้วก็ตามกลั่นแกล้งกันตามขัดขวางกัน อันนี้เรียกว่ามาร ภายนอกอันอยู่ในรูปลักษณ์ของบุคคลหรือวัตถุสิ่งของ เอาละอันเนี้ยผ่านไปสิทธัตถราชกุมารคือพระมหาบุรุษพระมหาโพธิสัตว์ผู้สั่งสมบารมีธรรมมา อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ประเสริฐวิเศษสุด เมื่อสิทธัตถราชกุมาร ออกบวชหรือทรงผนวด อธิษฐานเพศเป็นนักบวช ถ้าเป็นคนเรากล้าไหม คนธรรมดาเรากล้าไหม กล้าที่จะสละอันเป็นเรื่องที่มันมัน มันเหนี่ยวรั้งมันผูกมัดจิตใจตัวเองภาษาธรรมะเรียกว่าสังโยชน์ ที่เป็นเครื่องผูกมัด เครื่องผูกมัดจิตใจก็คือสายใยความสายใยความผูกพัน สายใยแห่งความยึดมั่นสายใยแห่งกิเลสตัณหาราคะอุปทานเหล่านี้ สายใยแห่งโลโลภะโทสะโมหะนี่ก็เรียกว่า เป็นต้นตอเป็น เป็นต้นขั้วของการกำเนิดแห่งสังโยชน์ ที่ผูกมัดรัดหัวจิตหัวใจคนให้เกิดให้คนกลายเป็นในเรื่องต่างๆไปนิสัยดีมั่งไม่ดีมั่ง ยึดติดถือมั่นหมกมุ่นมัวเมางมงาย รุนคนขี้โมโหโทโสมั่งรุนแรงโวกเวกโวยวายมั่งนั่นคือกิริยาอำนาจของสังโยชน์ทั้งหมดเลยที่ทำให้จิตใจนิสัยคนเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นนี้เป็นอะไรไปเรื่อยไป จนไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นอะไร แต่ก็ยังเข้าใจตนเองว่าดีและถูกกว่าบุคคลอื่น ถูกกว่าคนอื่นดีกว่าคนอื่นนั่นแหละคือตัวสังโยชน์อันหนึ่ง ทีนี้มา พูดถึง ฐานะภาวะอันสมควรที่เราจะต้อง เรียกให้ถูก สิทธัตถราชกุมารเมื่อตรัสรู้ได้เองปฏิบัติเองค้นคว้าได้เองเห็นเองตรัสรู้เอง ผู้ค้นพบเอง ในสัจธรรมอริยสัจธรรมอริยสัจสี่อริยมรรคอริยผล สัจธรรมทั้งหลาย ปฏิจจสมุปบาท สิทธัตถราชกุมารผู้บำเพ็ญเพียรจนค้นพบธรรมเหล่านี้ ที่อยู่ ภายในหรือ มันเป็นเรื่องอจินไตยที่คนธรรมดาไม่มีสมาธิระดับฌานไม่มีสมาธิระดับ ญาณที่จะเข้าไป จินตนาการหรือจะเข้าไปวิเคราะห์หรือจะเข้าไป เข้าไป เรียกว่าวิจัยวิเคราะห์แบบนักวิทยาศาสตร์ สติปัญญาจิตใจหยาบๆหรือมืดๆมัวๆของมนุษย์ธรรมดาเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปวิเคราะห์วิจัยธรรมะอันละเอียดขนาดนั้นได้นอกจากจะอาศัยจิตที่ทรงสมาธิชั้นละเอียด โดยมีสมาธิฌานเป็นนิสัย สมาธิธรรมดาอย่าได้ใฝ่ว่ามันจะ รู้ได้ เพราะธรรมะแห่งอริยมรรคอริยผล ฌานอภิญญาเนี่ยเป็นธรรมที่ละเอียดมาก จิตใจของเราก็ต้องละเอียดด้วย จิตใจละเอียดคือต้องเป็นจิตใจที่มีสมาธิฌานเป็นนิสัย หรือมีสมาธิเคยทรงสมาธิฌานปฐมฌานทุติยฌานเป็นนิสัย แล้วก็มีธรรมแห่ง มรรคผลเป็นนิสัย ถ้าพูดเรื่องการบรรลุธรรมถึงจะเข้าใจกัน คนใดไม่มีสมาธิฌานเป็นนิสัยไม่มีสมาธิอภิญญาสมาบัติเป็นนิสัย จะพูดเรื่องมรรคผลนิพพานแบบสดๆร้อนๆดิบๆเลยเนี่ยไม่มีทางเข้าใจ เพราะอาศัยหลักธรรมที่ในอนัตตลกนสูตร หลังจากโกณฑัญญะได้บรรลุธรรมไปแล้วเกลืออยู่ว่าปภัททิยมหานามะอัสสชิ <coughs> ว่าปภัททิยมหานามะอัสสชิที่เหลืออยู่จึงมี เนื้อหาสาระในอนัตตลกนสูตร หลังจากโกณฑัญญะได้บรรลุธรรมไปแล้วก็เหลืออยู่สี่คน เขาพูดไว้ในตำราว่า นักบวชทั้งสี่คนนั้น อินทรีย์ยังอ่อนนักจึงอยู่ฟังอบรมและปฏิบัติ ฟังธรรมของพระพุทธองค์ทุกวันเพื่อขัดเกลาอบรมบ่มนิสัยให้อินทรีย์แก่กล้าก่อน ให้จิตมันพร้อม พระพุทธเจ้ามองเห็นว่าทั้งสี่คนเนี่ยจิตยังไม่พร้อมอินทรีย์ยังไม่แก่กล้าก็คือจิตมันยังไม่พร้อมประการหนึ่ง จึงไม่สามารถบรรลุธรรมได้ พระองค์ก็เทศในเรื่องสิ่งที่เป็นอนัตตาอัตตาอนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตาอันเป็นอนัตตลกนสูตร ในการ ชี้สอนสะท้อนให้เห็นว่าทุกอย่างมัน มันไร้มันว่างมันมันไม่มีอัตตาตัวตน มันเกิดขึ้นเป็นอยู่ตั้งอยู่ก็แล้วแต่มันขึ้นอยู่เป็นอยู่ด้วยเหตุปัจจัยเป็นฐาน ก่อให้เกิดเป็นบ่อเกิด ถ้าเราสลาย ถ้าเราปลดล็อกถ้าเรา ถอนซึ่ง ต้นสายปลายเหตุต้นตอของมันได้เขาว่าอัตตาและอนัตตา ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยดวงจิตมันจะเห็นของมันอย่างแจ่มแจ้งขึ้นมาเห็นมาด้วยตนเอง พระพุทธองค์พยายามพระพระพุทธองค์ เทศสอนในเรื่องความเป็นอัตตาอัตตาอนัตตา ความเป็นอนิจจังสัญญาทุกขังอนัตตาเป็นสัญญาคือความไม่เที่ยงไตรลักษณ์เหล่านี้ ที่อยู่ในหลักของหลักสูตรของอนัตตลกนสูตรเนี่ย พระพุทธองค์เทศสอน นักบวชทั้งสี่คนเนี่ยทุกวันทุกวันจงอินทรีย์แก่กล้าและจึงพร้อมต่อการที่จะบรรลุธรรม ผู้บรรลุธรรมตาม กับผู้ที่ค้นคว้าเองตรัสรู้เองจะเรียกต่างกัน เรียกไม่เหมือนกันนะเรียกต่างกัน ผู้ค้นคว้าเองค้นพบเองตรัสรู้เองแล้วก็ประกาศธรรมจากการตรัสรู้ของของตนด้วยตนเอง เขาเรียกบุคคลนั้นว่าสยัมภู เขาเรียกว่าอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระอรหันต์พระอรหันตะ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าศัพท์เหล่านี้เอาไว้เรียกหรือใช้เรียกสำหรับบุคคลที่ตรัสรู้ได้เองค้นคว้าได้เองตรัสรู้ด้วยตนเองรู้เอง แล้วก็มาประกาศธรรมประกาศศาสนาเขาเรียกบุคคลนี้ว่าสยัมภูอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระอรหันต์จากการตรัสรู้ บุคคลเหล่านั้นเมื่อได้ยินได้เห็นได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้ฟังได้ฟังได้ฟังแล้วก็เข้าใจ ด้วยมีสมาธิฌานมีสมาธิชั้นละเอียดเป็นนิสัย เมื่อได้ฟังธรรมมีดวงตาเห็นธรรมรู้แจ้งเห็นจริงก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ผู้ฟังธรรมและบรรลุตามเป็นพระอรหันต์ บรรลุได้ฟังธรรมและปฏิบัติตามคำสอนของผู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเสียมภูองค์พระพุทธเจ้าเนี่ย เขาไม่เรียกบุคคลที่บรรลุธรรมตามเนี่ยว่าพระพุทธเจ้าเขาไม่เรียกว่าอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เขาไม่เรียกบุคคลที่ตรัสรู้ตามผู้บรรลุธรรมตามเนี่ยว่าสยัมภู เขาไม่เรียกเขาจะเรียกว่าอริยสาวกบ้าง เขาจะเรียกว่า อริยสงฆ์บ้าง หรือเขาจะเรียกว่าอนุพุทธะบ้าง คือผู้บรรลุเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ตามคำสอนของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันเรียกว่าอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณพระสัมมาสัมพุทธสัมพุทธเจ้าเขาเอาไว้ศัพท์นี้เอาไว้เรียกผู้ที่ตรัสรู้ได้เองแต่ผู้ที่ได้ฟังได้ปฏิบัติตามและตรัสรู้ได้ตามภายหลัง เขาเรียกว่าอนุพุทธะหรือเรียกว่าอริยสาวก หรือเรียกว่าอริยสงฆ์ศัพท์เหล่านี้เอาไว้เรียกนักบวช บุคคลที่บวชเป็นนักบวชแล้วตรัสรู้ตามเรียกว่าอริยสาวกเรียกว่าอริยสงฆ์เรียกว่า เรียกว่าอนุพุทธะอริยสงฆ์อริยสาวก ศัพท์เราสำนวนเหล่านี้เขาเอาไว้เรียกนักบวชที่ปฏิบัติตามและบรรลุธรรมตามภายหลัง แต่ถ้าโยมอุบาสกอุบาสิกาทายกทายิกาฆราวาสญาติโยมเนี่ยบรรลุธรรมตามมีดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันเป็นพระสกิทาเป็นพระอนาคาเป็นพระอรหันต์ อย่าเรียกว่าอริยสงฆ์เลย ให้เรียกถูกต้องให้มันถูกต้องตามศัพท์ภาษาสมมุติ ตามฐานะภาวะของเพศ เพศของฆราวาสญาติโยมบรรลุธรรมเนี่ยอย่าเรียกว่าอริยสงฆ์เลย อริยสงฆ์เนี่ยเขาเอาไว้เรียกนักบวชที่บรรลุธรรมเท่านั้น ถึงจะบรรลุธรรมอยู่ในฐานะภูมิธรรมระดับอันว่าสงฆ์แต่ภาวะฐานะที่สมควร ควรเรียกเพียงแค่ว่าอริยบุคคลหรืออริยเจ้า สองศัพท์นี้เอาไว้เรียกฆราวาสที่บรรลุธรรม อุบาสกอุบาสิกาฆราวาสญาติโยมที่บรรลุธรรมเป็นอริยบุคคลชั้นใดชั้นหนึ่งให้เรียกแค่สองศัพท์นี้ อย่าเรียกอริยสงฆ์เลยอริยสงฆ์นี่เป็นศัพท์ภาษาเอาไว้เรียกสำหรับนักบวชที่บรรลุธรรม สามเณรพระภิกษุ <coughs> พระภิกษุ สมณะบรรพชิต บรรลุธรรมแล้วเขาจึงเรียกว่าเรียกเรียกว่าอริยสงฆ์ศัพท์นี้เอาไว้เรียกนักบวชที่บรรลุธรรม สำหรับญาติโยมที่บรรลุธรรมเนี่ยจะเรียกว่าอริยสงฆ์เลยใช้ศัพท์ภาษาผิด เหมือน เหมือนผู้ที่ตรัสรู้ตามก็เป็นพระอรหันต์เขาก็ไม่เรียกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะทั้งที่เป็นพระอรหันต์เหมือนกัน เป็นตรัสรู้เป็นพระอรหันต์เหมือนกันแต่เขาไม่เรียกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยเขาไม่ได้เรียกว่าพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ บุคคลที่บรรลุธรรมตามเป็นพระอรหันต์ด้วย เมื่อปฏิบัติตามเขาเรียกว่าพระอริยสงฆ์หรือเรียกว่าอริยะ หรือเรียกว่า อนุพุทธอริยสงฆ์ อริยสาวก อริยสาวกเนี่ย แต่ อริยสาวกศัพท์เนี่ยสามารถเรียกฆราวาสก็ได้ ฆราวาสที่บรรลุธรรมแต่ให้ใช้สองศัพท์นี้ก่อนให้ใช้สองศัพท์นี้ก่อนจำไว้ โยมที่บรรลุธรรมเนี่ยไม่สมควรเขาเอาใช้ศัพท์ผิด คำว่าศัพท์อริยสงฆ์เนี่ย ใช้สำหรับ นักบวชเหมือนกับ เหมือนกับเสวยอ่ะ คนธรรมดาเราเรียกว่ากินเรียกว่าทาน ถ้าคำว่าเสวยเนี่ยเขาใช้ศัพท์เป็นราชาศัพท์ใช้ สำหรับ ราชาเจ้าแผ่นดิน หรือคฤหบดีเศรษฐีหรือประชาชนอย่างเราที่จะต้องใช้ พูดคุยต่อพระราชา เสวย หรือบรรทม เราจะเอาเข้าบรรทมหรือเสวยเนี่ยไปไปเรียกไปใช้ให้คนธรรมดาเรียกพูดคุยกันเอาแกเสวยดิแก บรรทมดิมันก็ไม่ได้เหมือนกัน คำว่าอริยสงฆ์เนี่ยเอาไว้เรียกฆราวาส อริยบุคคลเนี่ย ฆราวาสบรรลุธรรมเนี่ย ให้เรียกว่าอริยบุคคลอริยเจ้า อย่าเรียกว่าอริยสงฆ์เลยเรียกผิดใช้ภาษาผิดใช้ภาษาเรียกบุคคลผิดเรียกฐานะภาวะผิด คำว่าอริยสงฆ์เนี่ยเอาเรียกนักบวชที่บรรลุธรรม ก็นักบวชแล้วนั่นก็ไปจากสมมุติสงฆ์นี่แหละจะเป็นภิกษุก็ดีสามเณรก็ดี บรรลุธรรมแล้วเรียกว่าอริยสงฆ์ คำว่าสงฆ์เนี่ยเขาเอาไว้ใช้สำหรับนักบวช ถ้าฆราวาสบรรลุธรรมให้เรียกว่าอริยเจ้าอริยบุคคลก็พอนี่ศัพท์ภาษาพวกนี้ต้องต้องเฟ้นต้องเข้าใจว่าควรควรใช้กับบุคคลเช่นไร ไม่ใช่ว่าโยมบรรลุธรรมมีดวงตาเห็นธรรมแจ่มแจ้งในธรรมแล้วเห็นธรรมแล้วเข้าใจธรรมะแล้วเหมือนตัวเองบรรลุธรรมแล้วจะเรียกว่าตัวเองอริยสงฆ์ไม่ได้มันผิดใช้ศัพท์ผิดในหลักสมมุติบัญญัติมันผิดภาวะฐานะของฝ่ายฝ่ายนักบวชฝ่ายฆราวาสควรใช้ศัพท์ไหน ใช้ศัพท์ให้ให้ถูกต้องอย่าใช้ศัพท์ผิด ฝ่ายผิดทาง